สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปของลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 65 นะ ตัวเด่นก็คือ 7 กับ 8 เนาะตัวกันตัวรองก็คือ 4 กับ 1 เนาะ 7 ก็รูดยาว 7 มาเลย 8 ก็คือรูด 8 4 นี่ ก็ 4 0 4 1 4 2 4 3 4 4 4 7 1 ก็ 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 เนาะ3ตัวก็ 8 6 0 8 4 2 5 1 7 3 7 1 4 8 2 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆปังๆเด้อถูก3ตัวตรงๆนะ วันนี้ไปทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลให้เทพเทวดาทั้งหลายแล้วล่ะวันนี้ ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆปังๆเด้อ อุทิศส่วนกุศลให้กับครูบาอาจารย์ของเราแล้ว ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ โชคดีร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ